ต่อไปนี้ก็คือก้อยบักม่วงใส่ปูเด้อจ้า แน่พี่น้องปูดอง ตำใส่บักฮุงแล้ว ก็สิมาก้อยปู ก้อยปูใส่บักม่วง
นี่จ้าซื้อบักม่วงมาสองหน่วย แต่ว่าปอกสิสับลองเบิ่งหน่วยหนึ่งถ้ามันหลายก็เอาหน่วยเดียว นี่เด้อพี่น้องปูดอง ปูดอง น้ำปลาสิเอามายำใส่บักม่วง มื้อนี้เฮ็ดบ่เผ็ดพี่น้อง กินเผ็ดบ่ได้ กินเผ็ดหลายก็ อั่น มีปัญหานำท้อง เจ็บท้องพี่น้อง พักบักพริกจักหน่อย มาเบิ่งนำกันเด้อจ้า ก้อยบักม่วงก้อยแบบง่ายๆ มือซาวจวดจวดโลด แหน่ได้หลายหลายหน่วยเดียว
บักม่วงลูกหนึ่งพี่น้อง สับออกแล้วได้บักหลาย บักม่วงฝรั่งเด้อจ้า ถ้ามันสิบ่ส้มก็สิบีบบักนาวใส่จักหน่อย แต่ว่าก็พอดีละส้มอมเปรี้ยว หน่วยเดียวจ้าซื้อมา มาสับออกแล้วได้บักหลายเลยบักม่วง ตอนแรกว่าสิเอาสองหน่วย มาสับออกแล้วมันได้หลายก็เลยเอาหน่วยเดียวกับพ่อนะ บ่มีหมู่กิน มาเด้อพี่น้องเด้อ ยำปูใส่บักม่วง ก้อยปูใส่บักม่วงพี่น้อง ก้อยปูดอง ตำใส่บักฮุ่งก็ตำแล้ว เอามาก้อยใส่บักม่วงลองเบิ่งบาดนี้ ซีมนำกันเด้อพี่น้องปู ปูมันมัน แซ่บแซ่บพี่น้อง หยุมกันเด้อ หยุมคำใหญ่ๆ บ่อยากให้เบิ่งดอกปากผู้กิน เพราะว่ามันยำกับปู เป็นตาย้าน ฝรั่งเห็นฝรั่งสินาย เนี่ยล่ะ พอดีพอดี ช่วงนี้กินเผ็ดบ่ได้พี่น้อง แต่ว่าก็อยาก ก็เลยลดบักพริกลงแหน่ ตำบักหุ่งก็เผ็ดแล้ว บาดนี้ก้อยบักม่วงก็เลยเฮ็ดบ่เผ็ด ตามที่จริงต้องเผ็ดเผ็ดรสจัดจัด แต่ว่าก็แซ่บอยู่ ขาปู ตัวน้อย ยุบหนอพองหนอ กะปูหนอ เราเดินไปด้วยกันหนอ นี่ล่ะพี่น้องมันมัน อย่าให้บาปเลยเนาะ